สามเคล็ดลับนะคะทำให้เขารอคอยเวลาที่คุณว่าง เพื่ออะไรเพื่อที่จะจ้องโทรหาคุณทันที เออ อยากเป็นคนแบบนี้ไหมล่ะ คนที่เขาคิดถึงอยากโทรหาอยากแชทหานะคะ ใช้ สาม วิธีนี้ข้อแรกเลย เป็นคนที่ส่งพลังบวกผ่านทางข้อความ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดให้กำลังใจ หรือสิ่งที่เป็นเรื่องราวดีๆ ที่มันเสริมในแนว positive นะ อันนี้คือสิ่งที่เสริมในเรื่องของพลังบวก ไม่ใช่ว่าเสริมเรื่องดราม่าบ่นจุกจิกนู่นนี่นั่น ไม่มีใครอยากคุยด้วยค่ะ เรื่องนินทาคนอื่นเรื่องอะไรแบบนี้ เรื่องที่มันแบบว่าเป็น negative ไม่มีใครอยากคุยด้วย แต่ถ้าอะไรที่มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่า มันเสริมพลังบวก มันจะทำให้คนคนนั้นรู้สึกว่าเออ การมองโลกของคนเนี้ย ทัศนคติของคนนี้ วิธีคิดของคนนี้เป็นอะไรที่เต็มไปด้วยความที่เป็น positive โอเคไหมเนาะ ข้อที่สองคืออย่าเร่งรัดหรือว่าอย่ากดดันมากเกินไป อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะคะ จำเอาไว้เลยว่าคนเราชอบความเป็นอิสระ แล้วก็ไม่ชอบการถูกเปรียบเทียบ คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้คนอื่นเปรียบเทียบคุณกับคนอื่นไหมล่ะ หรือคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบให้คนอื่นมาบังคับตลอดเวลาไหมล่ะ คนส่วนใหญ่ก็ไม่ อันนี้คือหลักของจิตวิทยาง่ายๆนะคะ ดังนั้นการที่ทำให้เขารู้สึกเป็นอิสระไม่กดดันเขามากเกินไป จะทำให้เขามองคุณเป็นคนพิเศษและคนสำคัญ โอเคไหม ข้อที่สามคือรักษาความลึกลับของคุณมีเสน่ห์นะคะ เหมือนประหนึ่งว่าเวลาที่เราคุยกัน มันมีอะไรใหม่ๆเสมอที่มาจากคุณแล้วมาเติมเต็มคนคนนั้น คุณจะอยากรู้สึกว่า follow เขาติดตามเขาอยากคุยกับเขาอีกเพราะอะไร เพราะว่าเขามีเรื่องราวใหม่ๆมาแชร์ให้กับคุณฟัง ไม่ใช่ว่าทุกเรื่องเราแบบเปิดไปหมดเลย เราเล่าให้ฟังหมดแล้ว แล้วอุ๊ยไม่รู้จะเล่าอะไร แล้วมันก็ไม่มีอะไรที่อยากจะฟัง แต่สำหรับคุณคือเจอทุกครั้งมีเรื่องใหม่ๆที่ทำให้เขาอัพแล้วเติบโตมากขึ้น อันนี้จะทำให้คนคิดถึงเฝ้ารออยากโทรหา เอ๊ะวันนี้คนนี้จะคุยเรื่องอะไรดี เอ๊ะฉันจะได้ความรู้อะไรดีๆไหม เนี่ยมันทำให้เขารู้สึกแบบนี้ค่ะ ซึ่งหลักการคุย หลักการเข้าใจ หลักการที่คุณจะ take action อะไรก็ตามแต่ โค้ชเชมได้รวบรวมทั้งหมดไว้ในคอร์สจิตวิทยาเกี่ยวกับเรื่องความรัก เราเรียกว่ามันเป็นจิตวิทยาในการเข้าสังคมในการดูคน แล้วที่สำคัญคือในเรื่องนี้โค้ชเชมจะย่อฉบับเฉพาะในเรื่องของความรักมา ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก เช่น คุณจะเข้าใจธรรมชาติผู้ชาย ธรรมชาติผู้หญิงวิธีคิด แล้วอ่านเกมของเขาออกเป๊ะเป๊ะเป๊ะอ่าสมมุติความสัมพันธ์เป็นแบบนี้ มันเริ่มที่จะระหองระแหงไม่ค่อยดีแล้วนะ คุณสามารถที่จะกู้กลับขึ้นมาได้ แล้วทำให้เขาคลั่งรักและรักคุณมากขึ้น เพราะคุณเข้าใจวิธีการทำงานของมนุษย์นั่นเองค่ะ โอเคไหม ใครสนใจเรียนติดต่อได้ที่แอดชะเอม หรือเข้ามาพูดคุยกันต่อได้ค่ะ โค้ชเชมรับสิบท่านแรกในราคา Early Bird นะคะ แล้วจากนั้นมันจะอัพขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นใครสนใจรีบจองด่วนๆเลย